กระดูกหมูอะ ยังไม่เสร็จ
อีกรอบหนึ่งไหมครับ มาครับแม่ค้ามาครับ โอ้โห ใครจะกินอะไรครับสั่งได้ครับใครจะกินอะไรสั่งได้ครับให้แปลเมนูมาได้ไหมแปลเมนู แล้วแปลเมนูมาได้ไหม
ตูดอ่ะ
มีเปล่าแน่อ้าวมีปากกามีปากกามีปากกา
เห็นด้วย
มีปากกามีปากกาแม่ค้าครับ อ้าวโอ้ย โอ้จะจะหล่นครับจะหล่นครับ พร้อมครับ เราไปดูสถานที่ ตั้งจุดกันครับว่าเราจะตั้งจุดตรงไหนในการถ่ายทอดสดนั่นเอง เอ่อด้านบนเขามี แม่ค้าขายส้มตำนะครับ นู่นครับเขามีแม่ค้าไปส่งถึงที่ครับฝั่งเราไม่มีแม่ค้ามานะครับแม่ค้าไม่มาฝั่งนี้ครับ
แม่ค้าไม่กล้ามาฝั่งนี้ครับ
เออไม่กล้ามาฝั่งนี้กลัวกลับไม่ได้นู่นครับแม่ค้าไปแล้วครับ
ไม่ได้กลัวกลับไม่ได้กลับไม่ได้กลับ
นู่นครับ นี่ครับดูฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นดู มาฝั่งนี้ไม่ไม่ มาไหมแม่ค้ามาไหม ดูซิว่าแม่ค้าจะมาหาผมไหม แม่ค้ามาไหมครับมาดูฮะ ขับเบาๆประคองสบายเลย <laughs> เหมือนไม่ได้แข่ง มาครับมาครับ
รุ่นต่อไปนะครับเราจะ
เดี๋ยวหมวกปลิวครับแม่ค้า
จำนวนเรือที่มาสมัครนะครับระหว่าง หกจุดห้า เยาวชนนะครับกับ หกจุดห้า ตกแต่งนะครับ สำหรับทีมใดนะครับที่พร้อมนะครับสำหรับเยาวชนนะครับก็มาสมัครได้เลยนะครับเยาวชนนะครับช่วงนี้นะครับ
ดูครับแม่ค้ามาครับแม่ค้า อ่ะใครอยากจะสั่งอะไรครับ คุณผู้ชมที่อ่าอยู่ทางบ้านครับแม่ค้ามาแล้วครับ ใครอยากจะสั่งอะไรครับสามารถสั่งได้ครับ
ของมันแรง
เดี๋ยวเขาพายเรือไปส่งนะครับถึงบ้านเลยครับ
ไม่กล้ามาเลยแต่ละคน
นี่ครับ
เออ ผมดึงปลั๊กหัวเทียนออกเลยอะ
<laughs> ดึงปลั๊กหัวเทียน อ๋อถ้ามาฝั่งนี้มีการดึงปลั๊กหัวเทียนกันด้วยครับ มาครับมาครับ ติดไหมยังไม่ติดครับยังไม่ติดครับแม่ค้าผมยังไม่ติดครับ ไม่ติดซะแล้วครับแม่ค้า เครื่องแม่ค้าเครื่องแม่ค้าแย่แล้วครับ เอาเอา จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ แม่ค้าจะได้กินไหมเนี่ย มาหลายรอบแล้วครับ นี่ครับแม่ค้ามาแล้วครับ มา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 ครับ แม่ค้ามาครับแม่ค้ามาครับ มาครับแม่ค้ามาครับ โอ้โห ใครจะกินอะไรครับสั่งได้ครับใครจะกินอะไรสั่งได้ครับ นี่ครับแม่ค้าครับโอ้ โห นี่ครับ เข้ามาอีกครับเข้ามาอีกครับ เข้ามาอีกครับเข้ามาอีกครับ
เข้าให้สุดเข้าให้สุด
เข้ามาอีกครับ นี่ นี่ครับ อะไรครับอันนี้เป็นอะไรครับเป็นอะไรข้าวอะไรครับข้าวอะไรครับเดี๋ยวข้าวนี่น้อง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  เดี๋ยวอันนี้ข้าวอะไรครับข้าวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่
อันนี้เป็นข้าวหรือว่าอะไรครับ เป็นอะไรนะ อันนี้อะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
เออ ที่ร้านมีอะไรขายบ้างครับ
มีส้มตำ
มีส้มตำ
ตำกุ้งสด
ตำตำกุ้งสด
ตำปูม้า
ตำปูม้า ต้มแซ่บด้วย ต้มแซ่บต้มแซ่บอะไรนะกระดูกอ่อนเนี่ย อ๋อกระดูกอ่อนโอ้มีเบอร์โทรไหมครับมีเบอร์โทรร้านไหมฮะมีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ
อ่ะเบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
ต้มแซ่บต้มแซ่บต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เอออ่าครับ
มีเบอร์โทรไหมครับเดี๋ยวโทรไปสั่ง
ยังยังยัง เอาเอาไปส่งนู้นด้วยนะโอเคครับเออเดี๋ยวพี่สั่งอะไรเปล่าสั่งอะไรเปล่า น้อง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 สั่งด้วยสั่งด้วยสั่งด้วย
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์เปล่าเบอร์อะไรโทรสั่งให้เบอร์อะไร
เฮ้ยแปลเมนูมาได้ไหมแปลเมนู แล้วแปลเมนูมาได้ไหม
เอาเบอร์พี่
เฮ้ยปากกาจดได้ไหมปากกาจดได้ไหม
มีปากกาไหม
มีมี มีเปล่าไหนอ้าวมีปากกามีปากกามีปากกา มีปากกามีปากกา
เอาเอาต้มแล้ว ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
มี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 กระดาษมีกระดาษมีกระดาษนี่นี่เอากระดาษส่งให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากระดาษเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากระดาษกระดาษเอากระดาษครับกระดาษกระดาษ เออนี่ครับอ่าส่งกระดาษให้แล้วครับ นี่ครับกระดาษครับ
เอาอะไรคะ
เอาอะไรเอา
กระดูกอ่อน
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เอาอย่างเดียวเลย
เอาเอา
เอา ดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูพี่ๆเขาสั่งอาหารกันครับนี่ครับอ่ะพี่สั่งอะไรไปครับสั่งอะไรไป สั่งอะไรไปเมื่อกี้สั่งอะไรไป
เอา เอาต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อ่าต้มแซ่บกระดูกอ่อน
แล้ว
แล้วก็
อย่างเดียว มีนมหนูย่างไหม
นมหมูย่างไหม
เอากี่กล่องคะ
ต้มแซ่บเอากี่กล่อง
เออหนูใส่กล่องมา
อ๋อเขาเขาใส่กล่องมาเขา
กล่องหนึ่งหรือสองกล่อง
อ๋อกล่องหนึ่งหรือสองกล่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พอนะคะ
มีมีมีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีทอดเอ็นไก่
เอ็นไก่ทอดมีใช่ไหม
ใช่
อ่ะเอาเอ็นเอ็นไก่ทอดมาครับเขาบอกว่าเอ็นไก่ทอดอร่อยครับร้านนี้ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยน้องเอ็นเอ็นไก่ทอดอร่อยไหม อร่อยไหมครับ แน่นอนครับนี่น้องก็บอกว่าแน่นอนครับเออใช่ได้อ่ะ
เฮ้ยข้างบนไม่เอาอะไรเหรอ
ต้มตีนต้มตีน เออ
ไม่มี
ไม่มี มาเอาอีกแล้วเรียกไปทางนู้นอีกแล้วครับ
เข้าพระเจ้า
เออ
ไปไปไปสั่งของเอาผมมาก่อนเถอะ
ไปครับไปครับแม่ค้าครับแม่ค้าครับนี่ครับ แม่ค้าครับ อ่าโอ้ โอ้จะจะหล่นครับจะหล่นครับ
ไม่เอาหรอกเขาไม่เอาตรงนี้เอา ตรงนู้นไม่เอาตรงนี้เอาเดียว ตรงนี้เอาตรงนี้เอา
เอาอย่างเดียว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ใช่ก็เขาไม่สั่งไงตรงนี้สั่งอย่างเดียวเลยเอาเดียวเลย
เออ ไอ้มีมีไอ้นี่ไหมอ่าอ่าคอหมูย่างมีไหมคอหมูย่างมีไหม คอหมูย่างไม่มีใช่ไหม
ใช่ไง
มีไหมเอาคอหมูย่างมาอีกทีหนึ่งเอออ่าโอเคโอเคโอเค ไปครับไปครับไปครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว หมวกหล่นแล้ว แม่ ตัว เออ เอาแล้ววะ
ไม่สนใจเรือแล้ว เอาทีนี้เราต้มแซ่บกระดูกหมูนะ
เออ โอ้มีมีลูกครึ่งด้วยนะ
ครึ่งควบลูก